i นต i นเย็นช่ i งป a ะมาณห้าโมงครึ่งเขาเดิน p r o p e r ที่ e x t t อ r i v e r ้างๆแ่ r าัภาษาอังกฤษกับภาษาไทยฉันทัอ้วนขาเข้า a จภาษาข i t ฉ n นภาษาอังกฤษภาษาไทยนค บรรยากาศยามเย็นตอนเชา้า่าตราีม่บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ไรเดินดูว,ว่ามีอะไรบ้าง So so w e walking together see what inside t h e r e t h e r i v e r dry out now ก็ดีเปน winter couple months and we more water ท่านผู้ชมจะน่าจ walk up top hmm? Red, red back. We have gun here. So we walk up top you now. The evening time. Like There's mountain. So we come here once a week now. When สร้านใม่ so we can walk day in a minute เสียงน้ำตกจักจักจั๊กจักกดริงริงเซมทามาวอล์กอ t พอพอดีเช็ค i n ง tham quang xịt nước tục phía sau lưng nó này south of water it's very quiet all right see you somewhere later on at the house at the balcony house we could be there later on โอเคแคชชูเดตออนบาย w we are right in the f r o n t now The front the front of our new house โอ้ยยังย้ายไปอยู่ไม่ได้เลยตอนนี้ยังรออยู่ไม่นานก็ได้อยู่แล้วล่ะ you are. It's very quiet. <clears throat> <It's> quiet. <whistles> What's it See the birds. Where are the birds? <coughs> I can't walk. I can't walk down there without the water. Then I'm wrong up. đây, wrong down. Come on. I'm so proud. I'm so proud. I'm so So we can fishing here. can see the fish. Oh, what's that? Oh, fish. Look, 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 fish there. Oh, oh, oh. I found there. kakai kung hin. Where is it now? Chụp hãy đuôi đó I'm gonna catch it for you I'm gonna show you We can catch that Lời cam Mày được You catch that I'm Grab to my hand And

ก็ได้ไอ้ก็ได้อิสยาบีครับเย็บปีเย็บปีคล้ายกุ้งอ่ะลูกไร่พรอนจนนะอีคันอิทปัดฮาดเชียวเชียวบิ๊กฮาดกินได้นะคล้ายๆกุ้งนะครับแต่แต่กล้ามเขาจะแช้งไปหน่อยอีซ nice to ้ำคุ picture, นายซื้ออิทูออิทฮาอาจจะเดรซิโกน่าจะปิเช่นจับ มาดูให้เฉยๆเนาะเดี๋ยนะวก็ถ่ายรูปเฉยๆปล่อยเข้าไปดีกว่าน,นะโอเคอ้าว <Okay, out. laughs> ไปมีอ้าวเฮ็ดเก็บแล้วเก็บเก็บเดี๋ยวกนะ not not much water now เด็ดคื y dry ครับประมาณ r e w a t e นแห้งไปหน่อยครับน้ำไม่ค่อยมีละรอประมาณองส2-3เดือนนะตอนนี้แห้ง look nice ้ now we are up up ปท็อ now up ปอั o ท t o p from the river so we walking on our farmland now yeah, ขึ้นมาข้างบนแล้วนะโอ้ oh, หลังจากโดนกุ้งหนีบมือเลือดอาบมือเลยเดินขึ้นมาข้างบนแล้วเดินสำรวจไรกันครับเห็นบ้านอยู่ริบๆิบโน้ เราบ Black Beauty House กับเนบิร์เอาไว้เดยวสัมภีสวนเนเบิร์์บ้านใกล้เลนเคียงครับที่น้อนครับไปนั่นล้อมรอบด้ยภูเขาแล้วก็แม่น้ำข้างล่างแม่น้ำ down the edge there is a river and behind there is a mountain and a road ตอนนี้ถึงบันไดบ้านแล้วครับบันไดบ้านใหม่เดินดูวิวข้างบนข้างหน้าวิวก็โอเคอยู่นะ เดินเข้าไปชมในบ้านกันว่ามีอะไรบ้างในบ้านให้เงก่อนอื่นเดินดูตามรูปเบียงข้าบ้านก่อนนะ So now we are in, in the balcony, now balcony in the house. There's a m a i n d o o r over there, a window. And let's walk inside, see what happen. e d What inside? ตามมาเลยครับตามมาชมด้วยกันเลย Hey, what inside look like? ร้านเลยนี่สิเปียกพยุ๊บอีกนะอันนี้เพิ่งใส่ใหม่บันนี้น,น,นิวปลานี่เพื่อนเพื่อนเลยใส่ใหม่ครับตัวนี้คือห้องห้องโถงนะห้องโถงตรงวางทีวีแล้วห้องครัวคิทเช่นโน้ตได้ b บ e คฟิชเพิ่งได้ตู้เย็นใหม่มา Wadhi. Let's open this new feature. Oh. Hey. Big widget, big widget. Hey. So, ห้องเก็บสัมภาระในครัวครับห้องเก็บสัมภาระเอาค้าวอาหารการกินครับเก็บไว้ในนี้โอเคขึ้นที่นี้นี่คือ living la living room over there fire place over there นี่ก็ที่ผิงผิงไฟครับตรงนี้โอเ้ย บล็ w กดิสค r o o m ฮีย is the master bedroom m ครับห้องนอนห้องใหญ่ครับเฮ s m มา r เตอร i เ h ดร t h t h a bathroom inside เนี่ย bathroom here ไปสิ l i g h t นะ ชาว่ะสปีกชาวะเห็นเนี่ยฉันคิดว่ามันไม่100%ไหลแต่ไหไม่แรงครับบ้านชาบูใหม่แล้ต้องร่องหลายอย่างที่ต้องทำเดี๋ยววันนีมาสเตเรูมเฮียวิวบิวและวอทช์รูป ตู้ใส่เสื้อผ้าครับสองตู้วิวเอาไซดนะครับ so we walk back to to อันสแกนเบดรูมห้องนอนห้องที่สองครับเฟื่ v งซีวิวเลยนี่หรือบิ from outside ล้เ yeah. uh, ok um, ียห้องซักเสื้อผ้าเสื้ายเลหองน้ำอีกห้างหนึ่งครับแล้วข้างล่างเป็นคาเชดนี่มคากาลัชดาวดีนี่คือสิ่งที่เป็น The second toilet. The shower as you well. Know? The big shower. Oh. They try to open the strap. Oh, come on. Oh, big oh. one. ดาสิวิ well, so with v i อไรโอเคเดวอล์กทูเซิร์เบดรูมนี่ห้องที่สามครับห้องนอนที่สามเป็นเฟนด์สระ โอเครีวิวเดี๋ยวโอเคราได้เห็ีวิวโอเคนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมเท่านี้ก่อนนะโอเคจะเล็ตสู review just just all f o m our new house it h a s n t moved back in yet c o u l d be a couple weeks time นะครับตอนนี้ยังมัน,มนย้ายมาอยู่เลยเรออสักพักประมาณสองสามอาทิตย์ถึงย้ายมาอยู่ได้โอเคนะครับขอบคุณนะครับราชมกันนะโอเคซีอูยังไงขอนคบาย